ณโอเอซิสเหล็กในเขตเมืองใต้ดินในอดีต เด็กๆต่างสนุกสนานกับการเล่นน้ำ แต่น้ำในแม่น้ำแห่งนี้มันกลับปนเปื้อนด้วยสารพิษ สารเคมีที่คนที่นี่ไม่มีใครรู้ Viktor เด็กน้อยขาเป๋ที่แสนจะอาภัพ เขาอาศัยอยู่ที่นี่ในเมืองชั้นล่าง เขารักความสันโดษแล้วก็ชอบโดดเดี่ยวลำพัง ไม่สุงสิงกับใคร แต่ในความอ่อนแอนั้น Viktor ก็กลับมีสิ่งหนึ่งที่คนอื่นไม่มี นั่นก็คือสมองอันอัจฉริยะ เขาสามารถสร้างเรือจักรกลที่มีกลไกซับซ้อนได้ตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็ก จนกระทั่งวันหนึ่ง เรือของเขาได้พลัดหลงเข้าไปในถ้ำ Viktor รีบวิ่งไปตามเรือจักรกลของเขา แต่ทว่าในถ้ำ Viktor ได้พบกับชายแก่ปริศนากับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งอยู่ที่นี่ ชายแก่ปริศนาก็รู้ว่า Viktor แอบมองเขาอยู่ เขาก็เลยเรียก Viktor ออกมาจากที่ซ่อน ชายแก่ปริศนาคนนี้เขาชื่นชมในความสามารถของ Viktor เขาไม่คิดว่าเด็กตัวแค่นี้จะสามารถสร้างเครื่องจักรที่ซับซ้อนขึ้นมาได้ และเมื่อมองชายแก่ปริศนาคนนี้ดีๆ เขาก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานให้กับ Silco Viktor เขาประหลาดใจกับสัตว์ประหลาดที่เหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงของชายแก่ปริศนาคนนี้ ชายแก่ปริศนาเขาได้ยื่นดอกไม้สีม่วงที่ขึ้นในถ้ำนี้ให้กับ Viktor แล้วก็ให้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้กินเป็นอาหาร ชายแก่ปริศนาบอกว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสัตว์กลายพันธุ์ที่เขาสร้างมันขึ้นมาเอง และมันก็กำลังจะตาย เขาพยายามทุกทางเพื่อจะรักษามันให้ได้ Viktor ก็พูดขึ้นมาทันที เขาเองก็อยากจะช่วยรักษามันด้วยเช่นกัน ชายแก่ปริศนาก็ยืนนิ่ง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ได้สิ ฉันก็อยากจะมีคนมาโดดเดี่ยวเหมือนกับฉันด้วยเช่นกัน และที่โอเอซิสเหล็กในปัจจุบัน Viktor เขาได้มานั่งเศร้าอยู่ที่นี่ พร้อมกับศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์ที่ตามมาปลอบใจ ศาสตราจารย์เองเขาก็ได้พบกับ Viktor ครั้งแรกที่นี่เช่นเดียวกัน ก่อนที่เขาจะชวน Viktor ให้ไปเรียนใน academy ใน Piltover ศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์มีอายุถึง 300 ปี เป็นผู้ก่อตั้ง Piltover มีชื่อเสียงโด่งดัง มีโอกาสเห็นโลกกว้างมามากมาย Viktor ได้เอาตัวเองมาเทียบกับศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์ แล้วก็มาดูตัวเองว่าทำไมตัวเขาถึงมีชีวิตสั้นแบบนี้ ศาสตราจารย์ก็พยายามพูดปลอบใจ Viktor ซึ่งมันเป็นสิ่งเดียวที่เขาพอที่จะทำได้ แต่โชคชะตาและชีวิตของ Viktor จะเป็นอย่างไรนั้น ก็ไม่มีใครรู้ Arcane League of Legends คอยนั่งยาวเด้อ ใน Arcane League of Legends ตอนที่ 6 ทางด้าน Jayce เขาก็มาหาสมาชิกสภาเมดาด้าเขาขอโทษที่เขาหายตัวไปเมื่อคืนนี้ เพราะ Viktor ป่วยและ Viktor ก็กำลังจะตาย Jayce เลยต้องรีบไปหา Viktor Jayce เขาเชื่อว่า Viktor เขาเป็นแบบนี้เพราะแก๊สที่รั่วจากรอยแตกในเมืองใต้ดิน และ Viktor ก็สูดดมแก๊สนั้นมาตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็กมันก็เลยทำให้ Viktor ต้องตายเร็วแบบนี้ Jayce ได้นอนหนุนตักของสมาชิกสภาเมดาด้า เขาเสียใจที่มอง Hextech เป็นเพียงแค่การค้าเท่านั้นทั้งๆที่เขาและ Viktor อยากจะใช้ Hextech เพื่อช่วยคนที่ด้อยโอกาสแล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองใต้ดิน Viktor เขาเคยช่วยชีวิตของ Jayce และ Viktor ก็เปรียบเสมือนกับพี่น้องของ Jayce เช่นเดียวกัน ส่วนสมาชิกสภาเมดาด้าเองเธอก็มีความเจ็บปวดในใจเธอเป็นคนในตระกูลเมดาด้าที่มีความมั่งคั่งน้อยที่สุด ไม่ได้อยู่ในมาตรฐานของตระกูลเมดาด้าที่ตั้งเอาไว้ เธอคือแกะดำที่อ่อนแอที่สุดในตระกูล Viktor เขาได้ค้นพบว่า Hextech ได้ทำปฏิกิริยากับเลือดของเขา มันตอบสนองกับอินทรีย์สาร ต่อจากนั้น Viktor ก็ได้เรียก Jayce ให้มาดู Viktor เขาค้นพบอีกว่า Hextech ได้ทำปฏิกิริยากับพืชเป็นอย่างดีพืชเจริญเติบโตเร็วมากๆ แต่ทว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะในไม่ช้าพืชพวกนี้ก็ตาย และเมื่อนั้นความหวังที่ Jayce และ Viktor จะใช้มันรักษาและก็ยืดอายุไขให้กับ Viktor มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้ว พวกเขาก็เลยตามศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์มาเพื่อหวังว่าศาสตราจารย์จะพอช่วยแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง และ Viktor ก็เรียกมันว่าแกนเฮกหรือ Hextech ที่ถูกพัฒนาแล้ว แต่พอศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์มาเห็นเขาก็จำภาพในอดีตขึ้นมาได้ทันทีเลยเจ้าสิ่งนี้เวทมนต์ความชั่วร้ายอาเคนมันเคยทำลายอาณาจักรมามากมายในสมัยนั้น ศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์โกรธหนักมากเขาสั่งให้ Jayce และ Viktor รีบทำลายเจ้าสิ่งนี้โดยทันที โดยไม่สนใจชีวิตของ Viktor เลย Jayce โกรธศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์มากเขาจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่สภา เขาจะต้องช่วยชีวิตของ Viktor เพื่อนรักของเขาให้ได้ ส่วนทางด้าน Jinx เธอก็เริ่มสงสัยว่าคนในแก๊งมีเรื่องปิดบังอะไรเธออยู่ จนเธอรู้ว่าสวิก้าได้รับคำสั่งจาก Silco ให้ไปจัดการกับผู้หญิงปริศนาคนหนึ่ง Jinx เธอเลยแอบมาเค้นความจริงจากปากของสวีก้า ซึ่งสวีก้าเธอก็ไม่แคร์คำสั่งของ Silco เลยว่าให้ปิดบังเรื่องนี้เป็นความลับอย่าบอกให้ Jinx รู้ สวีก้าเธอบอกกับ Jinx โดยทันทีเลยว่า vi พี่สาวของ Jinx เธอยังไม่ตายและตอนนี้ vi ก็กำลังตามหาพาวเดอร์น้องสาวของเธอที่ตายไปแล้วแล้วก็กลายเป็น Jinx ในตอนนี้ สวีก้าเธออยากจะให้ Jinx บ้าๆไปเลยแล้วก็ไปเป็นตัวซวยทั้งของ vi และของ Silco เรื่องนี้มันจะได้จบๆไปสักที Silco จะได้ตาสว่าง แต่เหมือนว่า Jinx เธอจะไม่สะทกสะท้านกับคำพูดต่างๆนานาของสวีก้าเลย ทางด้านของ Silco เขาก็ขึ้นมาจากเดินเลนพร้อมกับลูกสมุนของเขา เขามาที่นี่เพื่อมาขู่มาคัส Silco เขาสงสัยว่าไหนมาคัสบอกว่า vi ได้ตายไปแล้ว ทำไมตอนนี้ vi ยังมีชีวิตอยู่ มาคัสเมื่อรู้อย่างนั้นเขาก็ตกใจมากๆมันไม่น่าจะเป็นไปได้ vi ไม่น่าจะหลุดจากคุกที่แน่นหนาที่สุดขนาดนั้น Silco บอกทันทีว่ามีผู้คุ้มกฎคนหนึ่งช่วย vi ไป มาคัสก็เลยรู้ว่าต้องเป็นเคสแห่งตระกูลคีแรมแมนอย่างแน่นอน Silco ได้ให้มาคัสรับปากกับเขาว่าทั้ง vi และเคสจะต้องตายในเมืองใต้ดิน ไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาบนชั้นบนอีกครั้ง เพราะถ้ามาคัสทำงานนี้ไม่สำเร็จทั้งมาคัสและลูกสาวของเขาต้องตายอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านเคสและ vi ที่บาดเจ็บหนักพวกเธอกำลังหนีพวกสมุนของ Silco ที่ตามจับพวกเธออยู่ vi ได้บอกให้เคสพาเธอไปที่ปากเหวลึกสถานที่ที่ยังมีที่ลึกลงไปอีกจากเมืองใต้ดิน vi กระโดดลงปากเหวไปโดยไม่รีรอเธอไม่สนใจกับบาดแผลของเธอเลยต่อจากนั้นเคสก็กระโดดตามลงไป สมุนของพวก Silco ก็ตามมาอย่างกระชั้นชิดโดยพวกมันไม่รู้เลยว่าพวกไฟเยอร์ไลท์ก็กำลังจ้องมองพวกมันอยู่ พวกเขาทั้งคู่ลงมาถึงด้านล่างที่นี่ก็มีคนกลายพันธุ์อาศัยอยู่มากมายและ vi ก็มองเข้าไปในรอยแตกที่มีแก๊สพิษรั่วไหลออกมา vi เธอได้บอกว่ารอยแตกนั้นมันใหญ่มากกว่าในอดีต ต่อจากนั้น vi ก็ได้ให้เคสพาเธอเข้าไปพักในบ้านร้างเก่าๆหลังหนึ่ง vi เธอได้เห็นภาพหลอนของพาวเดอร์ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ vi เธอยังคงเสียใจอยู่เสมอเธอไม่น่าปล่อยให้พาวเดอร์อยู่คนเดียวเลย เคทเองก็พยายามดูแล vi แต่ vi เธอก็ไม่ต้องการผู้คุ้มกฎเป็นอะไรที่เธอเกลียดมากที่สุดอยู่แล้ว จนกระทั่ง vi เธอได้สลบไป ต่อจากนั้นเคทก็ได้เดินออกมาจากบ้านเธอบังเอิญได้พบกับคนกลายพันธุ์ใส่แว่นคนหนึ่งที่อ้างว่ารู้จักกับ vi และพ่อของ vi ก็เคยช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ เขาได้พาเคทมายังบ้านหลังหนึ่งที่ขายยามันอาจจะพอรักษา vi ได้ โดยเคทใช้ปืนของเธอแลกกับยา เคทได้รู้อีกอย่างหนึ่งว่าที่ชายคนนี้กลายพันธุ์เพราะดื่ม shimmer เข้าไปหรือสสารสีม่วงนั่นเอง มันก็เลยทำให้ร่างกายของชายคนนี้กลายพันธุ์ แต่ยังไงเคทก็กอดชายคนนี้ด้วยความขอบคุณถึงแม้ที่นี่มันจะเลวร้ายขนาดไหนแต่อย่างน้อยก็ยังมีคนดีๆอยู่ มาคัสได้เอาหลักฐานปลอมให้ Jayce ดูว่ามันเป็นฝีมือของพวกไฟเยอร์ไลท์จากเมืองใต้ดินที่ขึ้นมาก่อการร้ายคนชั้นบนไม่แน่พวกมันอาจจะทำมันอีกครั้งก็ได้ Jayce ตกใจมากเรื่องนี้ทำไมไม่มีใครจัดการสักทีมาคัสก็เลยเสนอว่ามีวิธีการเดียวที่จะป้องกันได้ต้องค้นตัวคนทุกคนที่ข้ามสะพานมาที่ Piltover แต่วิธีการนี้จะร้ายแรงมากหลายคนจากเมืองใต้ดินอาจจะไม่พอใจ แต่ Jayce ก็บอกให้มาคัสทำไปเลยในฐานะที่เขาจะต้องรับผิดชอบความอันตรายที่เกิดขึ้นจาก Hextech ความปลอดภัยของ Piltover ต้องมาก่อน และก่อนที่มาคัสจะเดินออกไปมาคัสก็ได้แอบถาม Jayce ว่ามีคำสั่งจาก Jayce ให้เคทไปปล่อยตัวนักโทษออกจากคุกมีอะไรจะให้เขาช่วยหรือเปล่า Jayce ทำท่าอึกอักแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพวกเขาจัดการมันเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นการประชุมสภาก็เกิดขึ้นศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์ประธานสมาชิกสภา Piltover ได้กล่าวว่า ตอนนี้ Piltover กำลังวุ่นวายเพราะความสุขสบายที่เกิดจาก Hextech อำนาจลาภยศสรรเสริญเงินทองและความมั่งคั่งถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นหลักของการดำรงชีวิต แต่ก่อนนั้นพวกเราเคยเป็นหนึ่งเดียวไม่เคยแตกแยกจวบจนปัจจุบันพวกเราปกครองและก็อยู่กันเป็นตระกูล ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะหันมาดูตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นและทุกคนก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ Jayce ตบโต๊ะแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาพูดด้วยอารมณ์ที่รุนแรง เขากล่าวหาว่าศาสตราจารย์ไฮเมอร์นิงเกอร์ไม่เคยทำอะไรเลยปล่อยให้พวกเดอะเลนขึ้นมาก่อความวุ่นวายใน Piltover และเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดนี้ก็ไม่เคยคิดจะส่งผู้คุ้มกฎไปตรวจตาแล้วก็จัดการกับคนเมืองใต้ดินเลย ศาสตราจารย์รู้ไหมว่าตอนนี้ซิมเมอร์กำลังระบาดหนักในเมืองใต้ดิน และศาสตราจารย์กำลังทำให้ Piltover อยู่ในอันตราย ศาสตราจารย์นิ่งเฉยแบบนี้ได้ยังไง ทั้งๆที่ศาสตราจารย์เป็นทั้งประธานสมาชิกสภา และก็เป็นบิดาผู้ให้กำเนิด Piltover ศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์เมื่อเขาได้ฟังเช่นนั้นเขาก็เสียใจ แล้วก็บอกกับ Jayce ว่าเขาเข้าใจ Jayce เรื่องที่ Jayce อยากจะใช้เฮกซ์เทคเพื่อคนทุกคน แต่ทุกอย่างมันต้องมีเวลา แม้แต่เรื่องของเมืองใต้ดินเองก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกัน Jayce เมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็ยิ่งโกรธมาก เขาบอกกับศาสตราจารย์ว่ามนุษย์ไม่ได้มีเวลาเป็นร้อยปีแบบศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์นะ ว่าแล้ว Jayce ก็ขอเสียงจากสภา เพื่อปลดศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์ออกจากตำแหน่งประธานสภา Piltover ซึ่งคะแนนเสียงก็ออกมาเป็นเอกฉันท์ทุกคนต่างยกมือลงคะแนนปลดศาสตราจารย์ออกจากตำแหน่ง ก่อนที่ Jayce จะพูดทิ้งท้ายว่า ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ศาสตราจารย์ไฮเมนิงเกอร์จะได้พักผ่อน พวกเราขอขอบคุณศาสตราจารย์ ในฐานะที่เป็นบิดาผู้ก่อตั้ง Piltover แห่งนี้ ทางด้าน vi เมื่อเธอได้ดื่มยาที่มีส่วนผสมของซิมเมอร์ อาการของเธอก็ดีขึ้น ก่อนที่เคสจะรู้ว่าบ้านหลังนี้ vi และพาวเดอร์เคยอาศัยอยู่เมื่อตอนที่ยังเป็นเด็ก พ่อแม่ของ vi ตายเพราะถูกผู้คุมกฎฆ่า และคนที่ vi กำลังตามหาอยู่ก็คือ Jinx vi เธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากด้านนอก และเมื่อเธอเดินออกมาที่ด้านนอก Silco และลูกสมุนก็กำลังรอพวกเธออยู่ ชายกลายพันธุ์ใส่แว่นได้ทรยศพวกเธอ เอาที่อยู่ของ vi ไปบอกกับ Silco เพื่อแลกกับซิมเมอร์ สสารสีม่วงที่มันไม่ได้ต่างจากสารเสพติดเลย vi ได้ถาม Silco ว่าเอาน้องสาวของเธอไปอยู่ที่ไหน พร้อมกับประกาศว่าจะทำลายอาณาจักรที่เหลวไหลของ Silco ต่อจากนั้นคนกลายพันธุ์และลูกสมุนของ Silco ก็ได้เดินเข้ามาเล่นงาน vi และเคสก่อนที่ vi จะได้ใช้กำปั้นของเธอ ต่อยหอคอยไม้จนหักโค่นลงมา ทับบรรดาลูกสมุนของ Silco และพวกเธอทั้งคู่ก็ปีนขึ้นไปที่ด้านบน และก็หนีไป ส่วน Silco ก็โกรธหนักมาก เมื่อ vi และเคสสามารถหนีพ้นเงื้อมือของเขาไปได้ ส่วนทางด้าน Jinx เธอก็ตาม vi มา และเธอก็ได้จุดพลุไฟขึ้น พลุที่ vi เคยบอกกับเธอว่า หากพาวเดอร์จุดพลุนี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน vi เธอจะตามมาช่วย ส่วนทางด้าน Viktor เขาก็กลับมาหาชายแก่ปริศนาที่เขาเคยพบเมื่อตอนเป็นเด็ก ส่วนทางด้าน Silco เขาก็กลับมาแล้วเขาก็พบกับร่างของสวีก้าที่โดนมัดห้อยอยู่ มันก็คือฝีมือของ Jinx นั่นเอง ส่วนทางด้านเมืองชั้นบน ความวุ่นวายก็กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อมาคัดได้นำกำลังผู้คุ้มกฎมาปิดกั้นสะพาน ใครจะเข้าออก Piltover จะต้องถูกค้นตัวอย่างละเอียด ทางด้าน Jinx พอพลุไฟของเธอดับลง เธอก็ไม่เห็นว่า vi จะมาตามสัญญาที่ให้กับเธอเลย แต่ถ้าว่ามันหาเป็นเช่นนั้นไม่ vi ได้ตามมาหาเธอจริงๆ vi กอด Jinx ด้วยความคิดถึง เธอเสียใจมาก เพราะเธอถูกมาคัดจับเข้าคุก เธอก็เลยทำอะไรไม่ได้ ทั้งคู่ยืนกอดกันร้องไห้กันใหญ่ แต่สถานการณ์มันก็กลับเปลี่ยนไปเมื่อเคสตามมาแล้วก็พบว่าคนที่ขโมยอัญมณีเฮกซ์เทคแล้วก็ฆ่าผู้คุ้มกฎตายไปถึง 6 คน ก่อนที่จะระเบิดก่อการร้ายที่จัตุรัสอะคาเดมี่ Jinx กับพาวเดอร์คือคนเดียวกันนี่เอง และยังเป็นน้องสาวของ vi ด้วย Jinx พอเห็น vi ได้ร่วมมือกับผู้คุ้มกฎ เธอก็เริ่มบ้าขึ้น ภาพหลอนในอดีตได้ผุดขึ้นมาในหัวของเธอ แต่ถ้าว่า vi และ Jinx ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเลย พวกไฟเยอร์ไลท์ก็บุกมาที่นี่ ทั้ง vi และ Jinx ต้องต่อสู้กับพวกไฟเยอร์ไลท์ กำปั้นและปืนกลถูกระดมยิงใส่พวกไฟเยอร์ไลท์ เคสเองก็พยายามที่จะชิงอัญมณีเฮกซ์เทคคืน ส่วน Jinx ก็คลั่งหนัก สาดกระสุนปืนกลชนิดที่ไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น ก่อนที่พวกไฟเยอร์ไลท์จะชิงอัญมณีเฮกซ์เทคไปได้ แต่ Jinx เธอก็จะเอามันคืน vi ได้เห็นว่าพาวเดอร์ไม่ใช่พาวเดอร์แบบที่เธอคิดอีกแล้ว เธอทั้งบ้าและโหดเหี้ยมอำมหิต และเมื่อ vi เผลอพวกไฟเยอร์ไลท์ก็ทุบเธอจนสลบ ก่อนที่จะเตรียมสังหารเธอ แต่ทว่าพวกไฟเยอร์ไลท์คนหนึ่งบอกให้พาตัว vi กลับไปที่ฐาน ส่วน Jinx ก็ถูกฟันเข้าที่ขา ก่อนที่เธอจะรีบวิ่งเข้าไปช่วย vi พวกไฟเยอร์ไลท์ก็หายตัวไปแล้วในควันดำ โชคชะตาของพวกเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็ต้องขอจบก่อนนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Arcane League of Legends ตอนที่ 6 โอ้โห มันต้องดูตอนที่ 7 แล้วล่ะครับ จาก vi ครับที่ตามหา Jinx คราวนี้ครับ Jinx มาตามหา vi แล้วพวกไฟเยอร์ไลท์ครับไม่รู้ว่าจะพา vi ไปที่ไหน และ Jinx ครับไม่รู้ว่าเธอนี่จะหายบ้าจริงๆหรือเปล่า พวกเราครับก็ต้องรอดูกันตอนต่อไป เอาสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วย เอาแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเฮ้ย